หัวข้อถัดไปเนี่ยมันจะเรียกว่า งานย้อนกลับได้นะครับของกระบวนการ เรียกว่า reversible work สมมุตินะมีปริมาตรควบคุมนะครับ แลกเปลี่ยนความร้อนกับแหล่งความร้อนหลายแหล่งนะ เราก็สมมติว่ามีจำนวน J แหล่งนะครับ เราก็มองเสมือนว่า กำลังมี heat engine หลายๆเครื่องเนี่ยทำงานอยู่แล้วก็ให้งานออกมานะครับ อันนี้มันเป็นรูปทั่วไปแหละเนาะแต่ว่ามันก็จะ อธิบายแล้วมันก็จะงงๆหน่อยนะแต่ว่าอธิบายไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่า ภาพมันจะชัดอีกทีตอนที่เราวิเคราะห์ปัญหาจริงๆนะตอนตัวอย่างสี่ตัวอย่างตอนท้ายอ่ะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังแล้วกันแต่ไล่ไปก่อนสมมุติมีปริมาตรควบคุมอยู่อันหนึ่งเนาะแลกเปลี่ยนความร้อนกับแหล่งความร้อนหลายแหล่ง เช่นมีจำนวน J แหล่งครับก็มองเสมือนว่ามันมี heat engine หลายเครื่องที่ทำงานอยู่แล้วก็ให้งานออกมาครับ ปริมาตรควบคุมที่ว่านี้เช่นอะไรบ้างก็แล้วแต่อาจจะเป็น turbine อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ให้งานออกมา ทีนี้ ถ้าปริมาตรควบคุมนั้นน่ะจะให้งานออกมาสูงสุดเนี่ยจะต้องมองเสมือนว่า heat engine เหล่านั้นเป็นคาโนนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความร้อนกับแหล่งความร้อนที่มีอุณหภูมิต่ำที่สุดเท่าที่เป็นไปได้คือเท่าบรรยากาศหรือว่า dead state นะครับ ตรงนี้เนี่ย จากสมดุลเอนโทรปีที่เรารู้จักนะถ้าเป็นสมดุลเอนโทรปีที่เรารู้จักเนี่ยลืมเทอมนี้ไปก่อนนะ สมดุลเอนโทรปี คืออะไรบ้างนะ เอนโทรปีที่เข้าใช่ไหมเข้ามากับความร้อนในรูป Q ส่วน T ใช่ไหมครับแล้วก็เข้ามากับมวลใช่ไหม เอนโทรปีที่ออกก็ออกไปกับมวลใช่ไหมครับแล้วก็จบ แล้วก็จะมีเอนโทรปีที่เกิดขึ้นเนื่องจากความย้อนกลับไม่ได้ใช่ไหมคือ S gen ใช่ไหม ต้องเท่ากับ ds by dt คือ เอนโทรปีที่เปลี่ยนเมื่อเวลาเปลี่ยน นะครับ แต่ว่าถ้ามันจะให้งานออกมาสูงสุดเนี่ยมันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนความร้อนกับแหล่งความร้อนที่มีอุณหภูมิเท่าบรรยากาศด้วย นะครับเราสมมุติว่าการแลกเปลี่ยนความร้อนนั้นมีอัตราเท่านี้นะครับ คิว ศูนย์ dot นี่นะ แล้วก็อุณหภูมิของบรรยากาศก็คือ ที ศูนย์ เพราะฉะนั้นมันจะมี อีกเทอมหนึ่งเพิ่มเข้ามาต่างหากนอกจากการที่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนระหว่างแหล่งความร้อน J แหล่งแล้วนะครับก็จะต้องมีอีกแหล่งนึงเพิ่มขึ้นมาก็คือบรรยากาศนะครับ ถามว่าความร้อนที่จะถ่ายเทสู่บรรยากาศเนี่ย จะมีขนาดเท่าไหร่นะครับ สมมุติเรากำลังวิเคราะห์กระบวนการย้อนกลับได้เพราะเราอยากจะรู้ว่างานสูงสุดออกมา ตอนไหนนะครับออกออกมาเท่าไหร่ก็ต้องเป็นกระบวนการย้อนกลับได้ ถ้า S gen เป็นศูนย์สมการบนนี้เราสามารถจับรูปได้เป็นก้อนนี้นะครับ โอเคนะ อันนี้ก็มองเป็นคณิตศาสตร์ไปก่อนนะก็คือรู้ว่า คิว ศูนย์น่ะจะต้องมีหน้าตาแบบนี้แหละ นะครับทีนี้ เอ่อ ผมเขียนรูปไว้หน่อยนะเผื่อวันหนึ่งคุณจะ เข้าใจมันได้นะวันนี้สงสัยจะไม่รู้เรื่องแล้วล่ะพูดไปนิดเดียวแล้วทำท่างงๆหมดแล้วแปลว่าที่เหลือทั้งบทเนี้ย พูดไปวันนี้ก็คงไม่รู้เรื่องแล้วแหละแต่ว่า ก็ช่างมันนะครับ ไม่รู้จะทำไงนะเราต้องร่วมมือกันนี่พูดเหมือนนายกเลยแล้วผมเกลียดวิธีพูดแบบนี้มากเลยนะ คือ คือคุณต้องช่วยกันหน่อยอ่ะคือคุณต้องช่วยอ่านหนังสือทบทวนอะไรแบบนี้นะครับไม่งั้นคุณคุยกับผมไม่รู้เรื่องอ่ะ นะ แต่ว่าผม ต้องพูดแหละแล้วเดี๋ยววันหนึ่งที่คุณชำนาญขึ้นแล้วคุณย้อนกลับมาดูก็แล้วกันว่าผมพูดอะไรผมคุณจะคุณจะพบว่าผมพูดในสิ่งที่มัน ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะค่อยๆว่ากัน เอ่อเดี๋ยวผมจะวาดรูปกำกับไว้นิดนึงนะครับคือ สมมุติเรามีปริมาตรควบคุมนะหน้าตาเป็นอะไรก็ช่างหัวมันนะหน้าตาแบบอิสระมากเลยนะ แล้วมันก็อาจจะกำลังแลกเปลี่ยนความร้อนกับแหล่งความร้อน J แหล่งเนาะ อาจจะมี คิว หนึ่ง คิว สอง อะไรเงี้ยนะครับมี คิว สาม อะไรเงี้ยนะ เสร็จแล้วก็ให้งานออกมาค่าหนึ่งนะครับเป็นงานสุทธิออกมาค่าหนึ่ง โอเคไหมอันนี้คือระบบทั่วไปแต่ถ้าอยากจะได้งานสูงอันนี้ก็คือเหมือนกับมองว่า มันมีเครื่องยนต์คาโนช่วยกันทำงานหลายๆเครื่องอะอย่างอันนี้ก็อาจจะมีเครื่องยนต์คาโนทั้งหมดสามเอ้ยโทษโทษเอาใหม่ เอ่อสมมุติมีกระบวนการอยู่กระบวนการหนึ่งเนาะแล้วก็แลกเปลี่ยนความร้อนกับแหล่งความร้อนสามแหล่งนะครับ แล้วก็ให้งานสุทธิออกมาเป็นบวก เนาะ การที่เราเอาความร้อนมาเปลี่ยนเป็นงานได้เนี่ย ก็มันแล้วแต่เครื่องจักรที่อยู่ในกระบวนการนี้นะหน้าตามันจะเป็นอะไรนะมันจะเป็น turbine มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าในมุมมองแบบ มุมมองกว้างเลยนะ การที่เราเอาความร้อนมาเปลี่ยนเป็นงานได้เนี่ย ไส้ในมันเราอาจจะมองเหมือนเป็นภาพการ์ตูนหรือเป็นภาพสมมุติแต่ว่าเฮ้ยข้างในมันก็อาจจะมีเครื่องยนต์ความร้อนอยู่สามเครื่อง โอเคไหม ในการกำลังทำงานอยู่กำลังเปลี่ยนความร้อนเนี้ยให้เป็นงานอยู่ นะครับมีเครื่องยนต์อยู่สามเครื่องก็ได้งานออกมาก้อนนึง แต่ถ้าอยากให้งานก้อนนี้มันมันเป็นงานย้อนกลับได้อะคือเป็นงานสูงสุดอะแปลว่าอะไรแปลว่า คุณจะต้องมีการแลกเปลี่ยนความร้อนกับแหล่งความร้อนอีกแหล่งหนึ่ง ที่มีแหล่ง ที่มีอุณหภูมิ T สูง โอเคไหม ลืมวาดรูปอีกรูปนึงอันนี้อาจจะเป็นแหล่งความร้อน ที หนึ่งอันนี้อาจจะเป็นแหล่งความร้อน ที สองอันนี้อาจจะเป็นแหล่งความร้อน ที สาม โอ เคไหมก็ มันแลกเปลี่ยนความร้อนกับแหล่งความร้อนสามแหล่งแล้วก็ให้งานออกมาทีนี้เราจะมองว่ามีเครื่องยนต์อยู่สามเครื่องช่วยกันทำงานอยู่ แต่ว่าเครื่องยนต์เหล่านี้ก็จะให้งานจริงออกมาใช่ไหมมันยังไม่ใช่งานสูงสุดถ้าอยากได้งานสูงสุดมันจะต้องระบบนี้มันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนความร้อนกับแหล่งความร้อน เอ่ออุณหภูมิต่ำที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ก็คือ ที ศูนย์หรือว่า T บรรยากาศนะครับ โอเคไหม ที่เรากำลังจะวิเคราะห์อยู่ก็คือตรงนี้แหละปัญหาลักษณะแบบนี้แหละครับว่าถ้าเกิด กระบวนการใดๆก็ตามเนาะอยากให้งานสูงสุดออกมาเนี่ยมันจะต้องมี สมดุลเอนโทรปีหน้าตาแบบนี้นะครับจากนั้นเราถอยไปอีก เราถอยไปดูสมดุลพลังงาน สมดุลพลังงานนี่หน้าตาเป็นไงครับ ยังไล่ถูกอยู่ไหมพลังงานเข้าเข้ามากับความร้อนเข้ามากับมวลใช่ไหมพลังงานออกออกไปกับมวลออกไปในรูปของงานใช่ไหมเท่ากับ d by dt คือ พลังงานในระบบที่เปลี่ยนเมื่อเวลาเปลี่ยนใช่ปะ โอเคนะครับ ถ้าเป็นระบบทั่วไปนะครับถ้าเป็นระบบทั่วไป ไอเทอมนี้มันไม่มีหรอกไอเทอมแลกเปลี่ยนความร้อนกับ อุณหภูมิ กับเอ่อ T ศูนย์น่ะ นึกออกไหมถ้าเราขยี้เทอมนี้ออกไปปุ๊บมันคือสมดุลพลังงานแบบที่เราใช้มาตลอดใช่ปะ นึกออกไหมพลังงานความร้อนเฮ้ยโทษพลังงานเข้าเข้ามาทางความร้อนเข้ามากับมวลใช่ไหมออกก็ออกไปกับมวลออกไปในรูปของ งานใช่ปะเท่ากับ d by dt แต่ว่าพอเราอยากได้งานสูงสุดอ่ะ พอเราอยากได้งานสูงสุดเนี่ย มันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนความร้อนกับแหล่งความร้อนที่อุณหภูมิต่ำที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ก็คือบรรยากาศก็เลยต้องมีเทอมนี้งอกขึ้นมา ทีนี้เทอมนี้เนี่ยเมื่อกี้เราเอา สมดุลเอนโทรปีจัดรูปแล้วใช่ไหมว่า Q ตัวนี้จะมีค่าเท่าไหร่ใช่ปะ ถูกไหมเราก็เอาไอ้ Q เมื่อกี้ครับ เอา Q ตรงเนี้ย เรา Q ตรงนี้นะครับทั้งก้อนเลยนะมายัดใส่ตรงนี้นะครับ มายัดใส่ตรงนี้นะแล้วก็จัดรูปสมการมันก็จะได้สมการนี้ออกมา ที่อยู่ในกรอบสีแดงนี่นะ สิ่งนี้เป็นสมการรูปทั่วไปของ reversible work นะครับเป็นสมการรูปทั่วไปของ ของงานย้อนกลับได้นะครับ ถามว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีถ้าผมจะไล่ เป็นความหมายนะงานย้อนกลับได้จากกระบวนการหนึ่งหนึ่งนะครับจากปริมาตรควบคุมหนึ่งหนึ่งเนี่ย ก็เกิดจากอะไรบ้างเกิดจากศักยภาพในการ เปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานจากแหล่งความร้อน จำรูปนี้ได้ไหม เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ถ้ามีแหล่งความร้อนใช่ไหมแล้วเราจะดึงงานสูงสุดออกมาจากมันเนี่ยเราดึงได้ในรูปนี้เนาะ จากนั้นแต่ตอนนั้นเราไม่ได้พูดว่ามันมีกระแสการไหลของมวลใช่ป่ะมันเป็นแหล่งพลังงานด้วนๆเลยใช่ไหมอยากเอาแหล่งพลังงานมาเปลี่ยนเป็นงานเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ สูงสุดได้เท่านี้อันนี้หนึ่งก้อน ถัดไปครับ อันนี้คืองานที่ได้จากของไหล โอเคไหม ตอนเข้าก็มีพลังงานในตัวอยู่ก้อนนึงตอนออกก็มีพลังงานในตัวอยู่ก้อนนึงเพราะฉะนั้นพลังงานที่หายไประหว่างทางก็คืองานที่เราได้ออกมานั่นแหละ โอเคนะครับ ส่วนก้อนนี้คืออะไร ยังจำรูปนี้ได้ไหม T ศูนย์คูณกับ delta S จำได้ป่ะ T ศูนย์คูณกับ delta S คือพื้นที่ใต้เส้น T ศูนย์ใช่ป่ะ มันคือ unavailable energy ใช่ป่ะ คือพลังงานที่เราไม่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ใช่ป่ะ มันคือพลังงานส่วนที่เราต้องคายทิ้งไปไม่งั้นเราขัดกับกฎข้อที่สองใช่ป่ะ นึกออกไหม อ่ะก้อนนี้ด้วยเนาะ ส่วนก้อนนี้มันเป็นก้อนแบบ เออเขาเรียกอะไรนะ เอนโทรปีที่เปลี่ยนเมื่อเวลาเปลี่ยนกับพลังงานที่เปลี่ยนเมื่อเวลาเปลี่ยนเนาะ รูปทั่วไปอันนี้ใช้ได้กับทุกสถานการณ์คำว่าทุกสถานการณ์คืออะไร เรามีทั้งหมดสี่สถานการณ์ใช่ปะ ระบบปิด steady state ระบบปิด transient ใช่ไหมระบบเปิด steady state ระบบเปิด transient เราก็เอารูปทั่วไปนี้ครับ ไปปรับใช้กับแต่ละสถานการณ์เอา ถ้าเป็นระบบปิดเป็นไงครับ ถ้าเป็นระบบปิดก็ เทอมที่มีมวลเข้ามวลออกก็ไม่มีใช่ปะ ถูกไหม ถ้าเป็นระบบปิดที่เป็น steady state หรือว่าวัฏจักร คำว่า steady state ก็ เทอมที่เทียบกับการเปลี่ยนแปลงเวลาก็หายใช่ปะ กลับไปเป็นรูปแรกที่เรารู้จักใช่ไหมถ้ามีเครื่องยนต์ความร้อนพยายามเปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานก็เนี่ยแหละครับศักยภาพในการผลิตงานสูงสุดคือเท่านี้แหละ โอเคไหม ตอนนี้ออกไหมถ้าเป็นระบบเปิด steady state เปิด transient เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไล่ปรับรูปไปเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้เป็นเรื่อง reversible work นะครับ